ณทุ่งหญ้าสวรรณา สถานที่ที่ซึ่งมีระเบิด
มันมีระเบิดได้ไงวะเนี่ย
งานการกำจัดระเบิดเป็นงานที่ช้า และค่อนข้างที่จะอันตราย
จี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 เราคือหนูที่ได้รับการฝึกมาอย่างดี หนูอย่างเรานั้นสามารถดมกลิ่นระเบิดได้
ฮงฮงฮงถ้าหนูดมกลิ่นระเบิดได้ โบ้อย่างเราก็ตกงานเด้ พวกหนูเหล่านี้ตัวเบาเกินกว่าที่จะกระตุ้นให้ระเบิดมัน และพวกมันมีประสาทการดมกลิ่นที่ดีเยี่ยม พวกมันสามารถเคลียร์ระเบิดได้อย่างรวดเร็ว
พวกข้าเราหนูได้รับการฝึกมาเพื่อกู้ระเบิดเป็นอย่างดี
เอาละครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะต้องมาเลือกเจ้าหนูเพื่อไปเก็บกู้ระเบิด เฮ้แต่ว่าไอ้เจ้าหนูตัวนี้นี่มันมาจากไหนกันนะไม่คุ้นเลยงำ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 ทำไมมนุษย์จะต้องเลือกเรามาทำงานด้วยอ่ะเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานนะเราเกิดมาเพื่อแดก แต่จะว่าไปงานนี้ก็ดีอยู่นะมีปวกให้กินด้วย
เฮ้ยพวกเราหนีเร็ว
อะไรอ่ะจะหนีไปไหนอ่ะเราโดนมนุษย์ไหว้วานมาให้ช่วยทำงานเดี๋ยวเราจะหาระเบิดให้นะมนุษย์แต่ว่าก่อนอื่นเราขอกินก่อนนะแต่เอ๊ะเหมือนว่าเราจะเจอระเบิดแล้วนะมนุษย์ มันมีแมลงวันตอมหรือเปล่านะพอเราดมแล้วตาเราลอยเลยอ่ะนุชสงสัยจะเป็นของดีวะนุชเราไม่ไหวแล้วอ่ะนุชทำไมนุชจะต้องใช้งานเราหนักขนาดนี้ด้วยรู้ไหมว่าเราเนี่ยเกิดมาเพื่อแดกไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานแต่ถ้าเกิดว่างานของเรามันคือการแดกโอเคเรารับได้เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เฮนุชนี่มันตัวอะไรอะนุช
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าหนู
เฮ้ยนุชเราลองกินแล้วอะมันแบบกรุบกรับกรุบกรับมากเลยอะได้กลิ่นครีด้วยอะนุช
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าหนูเดี๋ยวแกลองกินใหม่นะเดี๋ยวฉันจะดูชื่อมันให้ ปึ๊บ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันคือด้วงมูลหรือก็คือด้วงขี้นั่นแหละเจ้าหนู
เราว่าเราเชียวว่ามันรสชาติแปลกๆล่องลอยเลยอะนุช และก้อนนี้คืออะไรอะนุช
ก้อนขี้ไงเรา
โอ้ไม่ เหมือนว่าจะมีตัวอะไรตามเรามาด้วยอะนุช
ขี้เนี่ยดีมีวิตามิน
นุชไปเรียนหลักสูตรไหนมาขี้มันเป็นของเสียไม่ใช่ละนุช
เอาหน้ากินไปเถอะเจ้าหนู
ก็ได้นุชงั้นเดี๋ยวเราขอกินด้วงมูลแล้วกันเนาะเฮ้ยเจอก้อนขี้แอม จะว่าไปก้อนขี้มันก็แบบ อร่อยเหมือนกันนุชสนใจเอาไปเปิดพิสดารไหมนุชไหนแน่ไอ้เจ้าแมงมุมแกกล้าไล่ตามฉันมาเหรอแต่จะว่าไปนี่ฉันก็ตัวใหญ่นะแกจะกินฉันได้จริงๆเหรอเจ้าแมงมุมอุ๊ยญาติเราโดนแมงมุมกินไปแล้วอุ๊ยสงสัยเราจะต้องอยู่ห่างๆไอ้เจ้าแมงมุมแล้วแหละ
มาให้ฉันดูเลือดเดี๋ยวนี้
จะบ้าเหรอ นี่กูก็มีสมองนะ ทำไมเราจะต้องอยู่เฉยๆให้แกมาจับแดกด้วยเนื้อพวกเดียวกันก็อร่อยนะเนี่ย
แกจะกินพวกเดียวกันไม่ได้นะ
ไม่สนงำผู้กินกินสิ่งร่วมสายเลือด เอ๊ะสายเลือดเดียวกับเราหรือเปล่านะไม่น่าจะใช่คนละสีนี่นะสบายใจและกินได้เอ้ยไอ้เจ้าแมงมุมจะไปไหนฮะเอ้ยอร่อยกรุบกรอบเหลือเกินแมงมุมเนี่ยอึ๊บ งำอร่อยอร่อยงำงำเอ๊ะ ระเบิด นี่ฉันกินระเบิดไปแล้วเหรอเนี่ยเราทำหน้าที่ได้ลุล่วงแล้ว มนุษย์ฝากฝังเรามาว่าให้เราเนี่ยกินระเบิดฟุดฟิตฟุดฟิตนี่ไงระเบิด งำงำงำกินผักหน่อยแล้วกันอุ้ยน่ากินจังเลยดูตาเราสินุชเปล่งประกายมากเลยนุชเฮ้ย passive income อร่อยจริงๆเลย ป
ลันปันปันปัน ปันปันนี่เจ้าหนูแกช่วยฉันเคลียร์ระเบิดหน่อยสิ
เอาอย่างนั้นเหรอนุชโอเคโอเค เดี๋ยวเราจะรีบเคลียร์ระเบิดให้นะ
ปัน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 
นุชเราเคลียร์ระเบิดให้แล้วนุชถ้าเกิดว่าช้างมันเดินตามทางนะนุชช้างมันจะไม่โดนระเบิดแน่นอนแต่เอ๊ะอะไรมันเกิดอะไรขึ้นฮะเจ้าช้างบ้าทำไมแกไม่เดินตามทางวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เกะกะเราจริงๆเลยไอ้เจ้าช้างบ้า
เต่าเต่าเต่า
ฉันอยากจะลองกินเนื้อเต่าจังเลยแต่ว่าก่อนหน้านั้นฉันขอกินสกอร์เพียนก่อนละกันมันกรุบกรอบเหมือนแมลงทอดเลยอะนุชเรากินเต่าได้ไหมอะนุช
ไม่ได้นะเจ้าหนูบ้านเมืองมีคือมีแปร
โอ้ปาก
เจ้าหนูแกกินผักดีกว่าแกจะได้ผอมๆอย่าไปกินคุณเต่าเลยน่าสงสาร
นุชเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันก็กินแต่พืชไม่เห็นว่ามันจะผอมเลยนุชเราขอเต่าตัวหนึ่งนะนุชอร่อยจังเลยอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยนุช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 ช่วยเราด้วยมันมีเสือดาวไล่ตามเราด้วยอะนุช
ก็ฉันบอกแกแล้วไงว่าอย่ากินเยอะพอแกกินเยอะแกก็ตัวใหญ่พอแกตัวใหญ่ เนื้อแกมันก็จะอร่อยไง
โอ้ยนุชนุชนุชเราขอโทษเราผิดไปแล้ว
เรารู้สึกว่าเนื้อเสือดาวมันก็อร่อยนะเนี่ยนุช เราก็เคยนึกว่าเสือดาวเป็นสัตว์ที่แบบใช้ความเร็วในการล่าเหยื่อที่ไหนได้หนูอย่างเราตั้งหากที่ใช้ความเร็วในการล่าเหยื่อเนื้อนกกระจอกเทศก็อร่อยนะนุชแต่ว่าของโปรดของเราคือเนื้อเสือดาว นี่เราว่าธรรมชาติจะต้องติดบั๊กแน่เลยเอาด้วยเอาด้วยฉันจะต้องรู้ให้ได้เลยว่าไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันมาทำบ้าทำบออะไรกันเฮ้ยเดี๋ยวฉันลองดันมันถอยไปสิ เอาแหละแกไปได้ไปเลย
คือเราก็ไม่ได้อยากจะรบกวนแต่ว่าพวกนายทำอะไรกันอยู่ล่ะ
ฟุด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 อย่ามายุ่งกับเรานะไอ้เจ้าหนูบ้า
พวกแกว่าฉันเหรอมันคือสุนัขจิ้งจอกแดกเนื้อสุนัขจิ้งจอกก็อร่อยดีเหมือนกันหนูที่ดีอย่างเราจะต้องปกป้องธรรมชาติ จะต้องปกป้องตัวอ่อนเอาไว้ เดี๋ยวนะตอนนี้เรากินลังอันนี้ได้แล้วเราที่สัญญาว่าจะปกป้องธรรมชาติงำ ไอเราก็นึกว่าเป็นลังอะไรที่แท้ก็เป็นลังปวกนี่มันโกลาหลอะไรขนาดนี้ โอ้โหสิงโตไล่ล่ามนุษย์ใหญ่แล้วสมน้ำหน้าไอ้พวกมนุษย์เอาแต่ล่าสัตว์ดีนะพวกแกจะต้องโดนล่าคืนบ้าง เอ้า
ให้พวกเราหนีแล้วมีทั้งเสือดาวแล้วก็มีสิงโตบุกค่ายพวกเรา
พวกแกไม่ใช่หรอที่เป็นคนวางทุ่นระเบิด พอเจอธรรมชาติเอาคืนพวกแกก็ร้องโวยวาย เอาแหละมากลายเป็นอาหารของฉัน
กาโฮกาโฮกาโฮ
นี่แกจะมาไล่ฉันทำไม ฉันก็อุตส่าห์มาช่วยแกไล่ล่ามนุษย์เฮ้ยเอาแหละจังหวะนี้ฉันแดกเสือดาวได้แล้ว เฮ้ยนี่ไง ชีต้าอ๋อชึบ แดกแบบ double ไปเลยเนื้อนุชกับเนื้อชีต้านี่แบบมันอร่อยกลมกล่อมจริงๆเลยฉันอยากจะกินแกเหลือเกิน
เอ้ยนี่แกไอ้เจ้าหนูแกกล้ากินเมียข้าอย่างนั้นเหรอ
แล้วทำไมล่ะมันคือกฎของธรรมชาติเว้ยหนูอย่างฉันเนี่ยอยู่บนจุดสูงสุดของระบบห่วงโซ่อาหารธรรมชาติคัดสรรมาแล้วว่าให้หนูอย่างฉันเนี่ยเป็นผู้ปกครองโลก ในยุคต่อไปแดกเต็นท์พวกมันแม่งเลย อ๋อสิงโตก็อร่อยอร่อยจริงๆ นอกจากพวกแกจะวางทุ่นระเบิดแล้วนี่แกยังล่าสัตว์อีกเหรอแกไม่รู้เหรอว่าพวกฉันเนี่ยเป็นสัตว์สงวนห้ามล่านะอ้ายกระสุนทำไมเมื่อกี้ฉันไม่หนีออกข้างวะวิ่งหนีตามวิถีกระสุนเฉยเลยแกกล้าแย่งแหล่งอาหารของฉันเหรอเจ้าพวกมนุษย์พวกแกจะต้องลงไปอยู่ในกระเพาะฉันหมูป่าเอ้ยม้าลายอุ้ยฉันยังแดกม้าลายไม่ได้ไม่เป็นไรกินเนื้อมนุษย์ก่อนก็ได้ เพราะว่าเนื้อมนุษย์ก็อร่อยจริงๆว้าวช้าง
ฉันคือสัตว์ปริศนาเพราะว่าฉันนั้นเอาหัวซ่อนแล้ว ไม่มีใครรู้แน่ว่าฉันคือตัวอะไร
ยี่ออกมาออกมาไม่ต้องซ่อนแล้วเพื่อน
อย่ามายุ่งกับฉันนะเจ้าหนูฉันเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนอยู่
เราเจอที่ซ่อนแอบดีๆได้แหละ
ที่ไหนเหรอเจ้าหนู
ในท้องเราไง และนี่มันอะไรกันแดกรั้วแม่งเลย
แหล่งน้ำ สิ่งมีชีวิตต่างๆนานามาเพื่อที่จะกินน้ำเพื่อที่จะให้ดำรงชีวิตต่อไปได้และแหล่งน้ำก็เป็นจุดอันตรายเช่นกันมันเป็นสถานที่ ที่ผู้ล่าจ้องจะแดกเหยื่อ
ฉันจะต้องแดกตัวเล็กๆก่อน1ผัว3เมีย4พี ทำไมไม่เอาสี่เมียไปเลยจะได้มาตั้งทีมโมบ้า
นี่ที่รักรีบๆกินน้ำนะเดี๋ยวพวกเราจะได้ไปออกล่าเหยื่อกันต่อ
ได้ค่ะที่รักไอ้เจ้าครอบครัวสุขสันต์เปรมปรีเด็กแม่งเลย
เจ้าหนูบ้านี่แกแดกเมียฉันเหรอ
เห็นคนมีความรักแล้วหมั่นไส้
ไม่นะเจ้าหนูแกอย่าแดกเมียฉันเลยนะ
แล้วยังไงอะ
เจ้าหนูแกแดกเมียฉันงั้นแกก็แดกฉันด้วยเลย
ไม่อะฉันจะปล่อยให้แกอยู่รอดเป็นตัวสุดท้ายฉันจะให้แกใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของแก ไปด้วยความเหงาและโดดเดี่ยวอ้างว้าง
ไอ้เจ้าหนูบ้า
อาชึบอาชึบ อาชึบอาชึบ
อ้าวเผลอแดก <laughs> โอ้ my god จังหวะนี้เราจะแดกแบบบุฟเฟ่ต์ปัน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 ฉันจะไล่กระทืบรถพวกแกพวกแกมันทำลายธรรมชาติพวกแกไม่สมควรอยู่ที่นี่เหยียบแม่งให้พังว1เรียกว2ขนาดนี้พวกเราจะนำเครื่องบินขึ้นเพราะว่ามีไคจูหนูปรากฏตัว
ฟันไปเถอะฉันไม่ยอมให้พวกแกหนีได้หรอกตอนนี้ฉันก็สามารถแดกเครื่องบินได้แล้วฉันจะไม่ปล่อยให้มนุษย์แม้แต่คนเดียวรอดไปได้พวกแกที่ทำร้ายธรรมชาติพวกแกจะต้องตาย เด็ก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 ให้หมดเลยไม่มีฝูงช้างอยู่แถวนี้เลย นี่เราแดกเอ้ยจะไปไหนเราเจ้าฝูงช้างยำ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 แดกบ้านเรือนแม่งเลยแม้แต่สระน้ำฉันก็แดกได้อร่อยอร่อยอร่อยจริงๆ
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีครับผม